สวัสดีค่ะ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการแจ้งในเรื่องของวัคซีนที่คนไทยจะได้รับ ซึ่งขณะนี้ระบบสุขภาพทั้งสถานพยาบาล บุคลากร และอุปกรณ์ต่างๆนั้น ทางกระทรวงแจ้งว่ามีการเตรียมความพร้อมเพื่อฉีดวัคซีนที่จะมาจากบริษัทเอสตราเซเนกาที่จะเข้ามาล็อตแรกในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จำนวน 50,000 โดสเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวัคซีนเข็มแรกนั้นจะได้รับการฉีดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามสมัครใจ แล้วก็มีการให้พื้นที่เสี่ยงลงทะเบียน เพื่อแชทผ่านระบบ Line Official Account หมอพร้อม ซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ โดยหลักการจะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงในการเกิดโรคก่อน หลังจากนั้นจะเป็นบุคลากรสาธารณสุข โดยการฉีดวัคซีนอาจจะมีผลข้างเคียง แต่ว่าจะต้องมีระบบติดตาม อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอการประกาศทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งประกาศก่อนหน้านี้นะคะ กลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนก่อน ก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า ซึ่งมีจำนวน 1,700,000 คนค่ะ แน่นอนว่าบุคลากรเหล่านี้นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงเนื่องจากว่าเป็นผู้ให้การรักษานะคะ แล้วก็จะมีการตรวจมีการสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงค่ะ สำหรับในกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่2นะคะ จะเป็นบุคคลที่มีโรคประจำตัวค่ะ โรคประจำตัวนะคะ ได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งทุกชนิดค่ะ และโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ แน่นอนว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าร่างกายนะคะ ก็จะไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนปกติทั่วไป เนื่องจากว่าได้รับเชื้อได้ง่ายค่ะ กลุ่มที่3นะคะ กลุ่มที่3 กลุ่มต่อไปเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่มีตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันก็จะต่ำแล้ว จะไม่เหมือนกับวัยช่วงหนุ่มสาวนะคะ ที่วัยช่วงหนุ่มสาวเนี่ยก็จะแข็งแรงกว่า สำหรับกลุ่มต่อไปนะคะ จะเป็นกลุ่มที่4ค่ะ กลุ่มที่4นะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด -19 นะคะ ที่มีโอกาสจะสัมผัสผู้ป่วยค่ะ กลุ่มนี้นะคะ แน่นอนว่าเมื่อใกล้ชิดกับเชื้อ แน่นอนว่าก็ต้องมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการติดหรือว่าแพร่เชื้อออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการมีวัคซีนก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกันอีกอย่างหนึ่งค่ะ สำหรับบุคลากรนะคะ ที่จะเป็นผู้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องผ่านการอบรมชี้แจงมาก่อนนะคะ แล้วก็มีการให้ความรู้ในส่วนของด้านอุปกรณ์เนี่ย เช่นซอฟต์แวร์เรื่องหมอพร้อม แชทบอท อุปกรณ์การฉีด เข็ม กระบอกฉีดยา หรือว่าพวก syringe นะคะ ก็ได้เตรียมไว้หมดแล้ว นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการสำรวจกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพื่อว่าจะได้ฉีดแล้วก็เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ และยังได้มีการเตรียมนะคะ ระบบเพื่อลงทะเบียนในการฉีด การมาฉีดนะคะ ก็จะต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงผลเป็นยังไง เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นโรคอุบัติใหม่นะคะ แล้วก็จะมีการลงนามยินยอม เพราะว่าการฉีดทั้งหมดคือความสมัครใจนะคะ เมื่อฉีดเสร็จนะคะ จะต้องนั่งรออย่างน้อย 30 นาที เมื่อกลับบ้านเนี่ย ก็จะต้องติดตามผลต่ออีกนะคะ ในวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 28 นะคะ แล้วก็ต้องมีการ เตือนให้มาฉีดกระตุ้นในเข็มที่ 2 ต่ออีกนะคะ ยังไงก็ตามทางช่องเรานะคะ ก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆค่ะ ยังไงกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ